ซีรีส์ชี้เป้าผ่อนถูก อี พี ที่ ห้าสิบสี่ กระบะทรงหรูแบรนด์รองมาสด้าหน้าใหม่ บี ที ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาไม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเบาๆ เจ็ดพันสามร้อย บาท ยิงยาวตลอดสัญญา ไปชมตัวรถกันเลย โฉมหน้าเหมือน Mazda สอง คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟหน้าแบบหลอดโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วย เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ระบบเกียร์ธรรมดาของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่พร้อมรับประกันหลังการขาย ตัวนี้ได้แม็กเดิมของ Mazda ยางขอบ สิบเจ็ด สี่เส้น ภายในคันนี้พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชัน ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ระบบเบรก เอ บี เอส คอนโซลด้านในจะเป็นสีดำพร้อมกับจอให้ด้วย ออปชั่นด้านหลังคันนี้ได้แม็กไลเนอร์เดิมทุกจุด ไม่มีเจาะ พร้อมกล้องถอยหลัง มีกันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์และยางอะไหล่ให้ด้วย หนึ่ง เส้น คันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดเบาๆ เจ็ดพันสามร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้หรืออยากชมคันอื่นเพิ่มเติม คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อตามโดยตรง ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด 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 สอง ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ